บรรยากาศที่สวนสาธารณะนะ เราขับรถผ่านทุกคนเราไปซื้ออ่า Powerball Power Pay มานะ เราก็เลยผ่าน ก็เลยแวะ อ่า มีคนสงสัยนะคะว่า ต้นไม้เนี่ย ไอเป็นของคนที่เสียชีวิตจริงๆเหรอ ใช่ค่ะทุกคน ต้นไม้เนี่ยเป็นของคนที่เสียชีวิตนะคะ ครอบครัวไหนเขาเสียชีวิตเนาะเขาก็จะมาปลูกต้นไม้ไว้นะคะนะเห็นไหมคะตัวนู้นนะคะ เขาจะเอาพวงหรีดมาวางไว้เห็นไหมเห็นว่าทุกคนเป็นหัวใจพวงหรีดเห็นไหมฮะเป็นหัวใจพวงหรีดนั้นเพิ่งจะมาปลูกเมื่อปีที่แล้วนะ เราจะเห็นเขาเอาเทียนเอาดอกไม้ เอารูปมาวางไว้นะ แต่แบบ คือเราก็เสียวอะเนาะ <laughs> แล้วคนทำความสะอาดอะเขาก็เก็บไปทิ้งขยะนะคะอ่ะเขาเขาก็จะวางพวงพวงหรีดไว้นะ เห็นเปล่าเห็นเปล่านะวางดอกไม้วางพวงหรีดอะไรไว้นะคะ เห็นเปล่านะแล้วเขาก็จะเอาไปพวงหรีดแขวนไว้ เป็นต้นไม้สำหรับคนที่เสียชีวิตนะคะ แล้วเขามาปลูกไว้เนาะเคยถามสามีอยู่นะคะ สามีบอกว่าใช่ ส่วนมากสวนสาธารณะน่ะ ต้นไม้น่ะ จะเป็นของคนที่เสียชีวิตแล้วเขามาปลูกไว้ เมลีน่า come here เมลีน่า come here don't go over there come here please นะคะเราก็ไม่อยากพาเขามาหรอก แต่เขาเรียกร้องว่าเขาอยากมา Yes honey เขามาทำความสะอาดแล้วนะคะ ใบไม้มันร่วงแล้วเนาะ ใบใบสนนะคะ มันมันร่วง มันเหลือง มันร่วงนะ เขาก็จะมาทำความสะอาด มากวาดทำความสะอาดนะคะ บางคนเขาก็จะติดป้ายชื่อไว้ด้วยนะว่า เป็นของใคร ชื่อใครนะคะ ตระกูลอะไร ต้นนู้นยิ่งใหญ่ค่ะนั่นนะนะ ต้นนู้นน่ะยิ่งใหญ่ แล้วปักป้ายชื่อไว้ด้วยนะคะ ต้นนู้นน่ะ Yeah โอเค แล้วก็จะเป็นอ่าต้นเมเปิลต้นนู้นนะคะ เนี่ยต้นอยู่ตรงกลางต้นเนี้ย ต้นเนี้ย ต้นเนี้ย ต้นเนี้ยนะ จะปักป้ายชื่อไว้ด้วย ทีแรกเราก็คิดว่าคนเกิดนะคะ สามีบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่คนเกิด คนเสียชีวิต เขาจะเอามาปลูกไว้ น่ะ เมลีน่าไปเอามาแล้ว เมลีน่าไปเอาของเขามาแล้ว Stop put it back go put it back please go put it back yeah go put it back go put it back why you take it อืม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  say sorry too put it back go put it back And say sorry, honey. Say sorry, okay? Put it back and say sorry. นี่นะคะทุกคน
Sorry.
นะ You love that word. เพื่อนเห็นไหม
Never did it.
You love this world better than you found it. You are and always will be the last of us. ของคนเสียชีวิตนะคะทุกคนเขาจะมาปลูกไว้